เพราะหนังสือดีๆ เปลี่ยนแปลงชีวิตคนเราให้ดีขึ้นได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับหนังสือ ฉันจะมีชีวิตที่ดี เขียนโดย คุณคิดมาก ชีวิตที่ดีไม่ได้หมายถึงชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่คือชีวิตที่เราภูมิใจ ชีวิตที่เราเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ มันไม่ได้วัดกันที่จุดเริ่มต้น แต่วัดกันที่เส้นทางที่เราเดิน และเส้นทางของคุณยังไม่สิ้นสุด หนังสือฉันจะมีชีวิตที่ดี ถ่ายทอดเรื่องราวจากผู้เขียนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิต การตกตะกอนของชีวิตมามากมาย มีทั้งดีและร้ายปะปนกันไป แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะมีชีวิตที่ดีในแบบฉบับของตัวเองได้ ทุกคนเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่า เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร คำตอบของหลายๆคนอาจแตกต่างกันไป บางคนอาจมีชีวิตอยู่เพื่อทำความฝันให้เป็นจริง บางคนอาจมีชีวิตอยู่เพื่อเป้าหมายบางอย่าง บางคนอาจมีชีวิตอยู่เพื่อครอบครัว และบางคนอาจมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น คำถามนี้อาจไม่มีคำตอบตายตัว แต่แน่นอนว่าถึงเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีได้ค่ะ ชีวิตของเรามีด่านทดสอบที่แตกต่างกัน แต่ชีวิตของเรามีส่วนหนึ่งที่เหมือนกัน คือมันไม่เคยง่าย โดยเฉพาะตอนเริ่มต้น สำหรับผู้เขียนเอง หลายสิ่งหลายอย่างอาจเป็นสิ่งสำคัญในการมีชีวิตแบบที่เราต้องการ ชีวิตที่ดี แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความเชื่อ เราเชื่อแบบไหน เราจะมีชีวิตแบบนั้น บทที่หนึ่ง เรามีอิสระและไม่มีขีดจำกัด แน่นอนว่าในร่างกายนี้เราอาจไม่สามารถทำทุกอย่างที่เราฝันถึงได้ แต่ขออย่างเดียว อย่าให้ร่างกายนี้จำกัดความฝันของเรา และไม่ใช่แค่ร่างกายหรอก สิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ก็เช่นกัน ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง ยังไม่ประสบความสำเร็จในงาน หรือแม้แต่ในความสัมพันธ์ สิ่งที่เราเป็นในตอนนี้ไม่ได้กำหนดว่าเราจะต้องเป็นแบบนั้นตลอดไป ตราบใดที่จิตใจยังคงเป็นอิสระ เชื่อเถอะว่าทุกอย่างเป็นไปได้ เราในแบบที่เราต้องการกำลังรออยู่ข้างหน้า ขอเพียงจิตใจเราก้าวไปไกลกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ บทที่สอง ความฝันเป็นของเราเอง ความฝันที่เรามีคือภาพในอุดมคติที่เราอยากเห็นตัวเองในวันที่เติบโต เราทุกคนล้วนฝันถึงสิ่งที่อยากเป็น แม้ระหว่างความฝันและความจริงจะดูเหมือนมีช่องว่างกว้างไกล ประเด็นสำคัญคือ การมีหรือการเปลี่ยนแปลงความฝันใดๆ ต้องมาจากความรู้สึกของเราเอง ไม่ใช่จากการคาดหวังของคนอื่น หรือการตัดสินว่าทำได้หรือไม่ได้จากคนอื่น สุดท้ายแล้วเราจะบรรลุเพียงความฝันเดียวในชีวิต แต่ทุกความฝันที่เคยมีล้วนสร้างตัวตนที่เราเป็นอยู่ในวันนี้ ตัวตนที่มีเส้นทางเป็นของตัวเอง บทที่สาม สร้างภาพให้เป็นจริง อะไรก็ตามที่เราปรารถนาในชีวิต อะไรก็ตามที่เรามุ่งหวังอยากให้มันเกิดขึ้น แม้ในวันนี้เรายังไม่อาจทำให้ภาพนั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ อย่างน้อยที่สุดก็ขอให้ภาพนั้นเกิดขึ้นอย่างชัดเจนในหัวใจของเราทุกคนค่ะ บทที่สี่ ชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องเดินทางเป็นเส้นตรง ผู้คนมักคิดว่าชีวิตต้องเดินทางเป็นเส้นตรง หากเรามีเป้าหมายใด มีแต่เราต้องเดินทางแน่วแน่ไปยังเป้าหมายนั้นเพียงอย่างเดียว บางครั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลองเลี้ยวไปเส้นทางอื่นดูบ้าง เราจะเจอสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ และประสบการณ์เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ เพราะทุกประสบการณ์ที่เราพบเจอในแบบเรา จะทำให้เรากลายเป็นคนพิเศษที่แตกต่างจากคนอื่นๆ และเราไม่มีทางเจอประสบการณ์แบบนั้นเลย หากเราไม่อนุญาตให้ตัวเองลองออกไปยังเส้นทางใหม่ๆดู ยิ่งเราเลือกเดินทางไปเส้นทางของตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเป็นตัวของตัวเองได้มากชัดเจนยิ่งขึ้นเท่านั้น บทที่ห้า จงเป็นความหวังให้กับตัวเองเสมอ หากมีคนที่คาดหวังในตัวเรา จงรู้สึกขอบคุณคนคนนั้น ที่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเรา แต่ก็อย่าลืมที่จะมองย้อนกลับมาว่า แล้วเราล่ะ คาดหวังกับชีวิตของเราแบบไหน แต่หากไม่มีใครคาดหวังอะไรในตัวเราเลย ก็ยิ่งไม่เป็นไร อย่างน้อยที่สุด จงเป็นความหวังให้กับตัวเองเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จงหวังถึงสิ่งดีๆที่กำลังรอเราอยู่ บทที่หก ใช้ชีวิตในจังหวะของตัวเอง ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นช้าแค่ไหน ไม่ว่าระหว่างทางจะเจออะไร ศรัทธาในตัวเองและในชีวิต ทำให้เรายังคงรักษาจังหวะของตัวเองอยู่ หากวันนี้หรือวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราช้ากว่าใคร อย่าไปสนใจที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คนทุกคนมีจังหวะและช่วงเวลาของตัวเอง ตราบเท่าที่เรายังคงรักษาจังหวะนั้นไว้ เราจะไปถึงเส้นชัยของตัวเองได้แน่ๆ บทที่เจ็ด ในทุกๆเส้นทางจะมีคนที่เดินมาส่งเรา ชีวิตของเราทุกคนมีคนที่เดินมาส่งเราเสมอ อาจไม่ใช่ส่งในการเดินทาง แต่ส่งเราในชีวิตการงาน ส่งเราในความสัมพันธ์ ส่งเราในรูปแบบต่างๆ ชีวิตเป็นเรื่องมหัศจรรย์ และในชีวิตของคนหนึ่งคนก็ประกอบไปด้วยประสบการณ์สั้นยาวที่หลายคนร่วมกันสร้างขึ้นมา ในวันที่เราเดินทางมาถึงจุดหมาย ก็อย่าลืมหันไปรู้สึกขอบคุณ ผู้คนที่เราเคยพบเจอระหว่างทาง แม้แต่ในวันที่ยังห่างไกลเป้าหมาย ก็จงมีกำลังใจว่าที่ผ่านมาเรามีพลังจากเพื่อนร่วมทางมากมายที่ส่งแรงใจให้กับเราในวันนี้ บทที่แปด เราอยู่ในความทรงจำของกันและกัน คนเราหากได้พบเจอกันแล้ว ในวันหนึ่งที่ต้องจากลากัน คือการจากลา ที่หมายความว่าเราไม่ได้มองเห็นกัน ไม่ได้แปลว่าเราหายไปจากกันจริงๆ เพราะอย่างน้อยที่สุดเราได้อยู่ในความทรงจำของกันและกันแล้ว และการที่เราอยู่ในความทรงจำของกันและกัน แปลว่าเราอยู่ในชีวิตของกันและกันด้วย วันนี้หากเราลืมตาแล้วมองไม่เห็นใคร ลองหลับตาคิดถึงเรื่องราวดีๆที่ผ่านมาด้วยกัน ด้วยหัวใจที่เปิดรับ เราจะพบว่าแม้จะไม่เห็นกันทางสายตาอีกแล้ว เรายังคงมีเขาคนนั้นอยู่กับเราเสมอ ในดินแดนของหัวใจ บทที่เก้า ความอดทนคือการลงทุนในเวลา คุณผู้ฟังเคยอดทนกับเรื่องอะไรบ้างในชีวิตนี้ บางคนอดทนอ่านหนังสือเรียนเพื่ออนาคตที่ดี บางคนอดทนเขียนหนังสือทุกวันเพื่อให้ผลงานผลิดอกออกผล ใช้คำว่าอดทนในเรื่องไหน ไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้รักในเรื่องนั้น แต่เราอดทนที่จะต้องทำสิ่งนั้นอย่างสม่ำเสมอต่างหาก เพราะในโลกทุกวันนี้มีสิ่งที่ทำให้เราไขว้เขวมากมาย ความสามารถที่จะจดจ่อทำใจให้สม่ำเสมอกับอะไรก็ตาม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย บทที่สิบ ความสุขของคนอื่นที่เป็นความสุขของเรา เมื่อการมีความสุขไม่ได้ถูกจำกัดไว้เฉพาะเรื่องของตัวเอง แต่การที่คนอื่นมีความสุขแล้วเราสามารถมีความสุขตามไปด้วยได้ การมีความสุขก็เป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะเลย บทที่สิบเอ็ด อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงและอย่าหวาดหวั่นที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ส่วนสำคัญที่สุดคือการรับฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ว่าเราโอเคกับที่ที่เราอยู่ตอนนี้ไหม เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำอยู่หรือเปล่า และเมื่อได้ยินเสียงหัวใจตัวเองแล้ว ก็ไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจ ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา อยากมุ่งหน้าไปทางไหนดี ที่สำคัญคือไม่ต้องรีบติด โดยเฉพาะติดที่กับติดผู้คน เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปอยู่ในที่ใหม่ๆ เราอาจพบว่ามีสักที่ที่เป็นของเราจริงๆก็ได้ และกับผู้คนก็อย่าไปยึดติด เพราะคนคือหนึ่งในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายที่สุด และเปลี่ยนแปลงอย่างไร้ทิศทางมากที่สุด กับผู้คนเมื่อถึงเวลาเขาก็อาจต้องเปลี่ยนไปอยู่ในเส้นทางใหม่ของเขาเอง โดยที่เราไม่ทันตั้งตัวและจะรั้งไว้ก็ไม่ได้ บทที่ สิบสอง เราคือเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง เราต้องคุยกับตัวเองอย่างตั้งใจมากขึ้น การพูดคุยกับตัวเองเป็นกระบวนการหนึ่งที่เราจะเยียวยาและกลับมาเป็นคนที่รักตัวเองได้ โดยสิ่งสำคัญคือ เราต้องคุยกับตัวเองอย่างตั้งใจมากขึ้น สังเกตมากขึ้นว่าเราคุยกับตัวเองด้วยถ้อยคำแบบไหน แล้วจึงค่อยๆปรับให้การคุยกับตัวเองเป็นไปในทิศทางบวก กฎข้อสำคัญของการคุยกับตัวเองคือ จงคุยกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน ใช้ถ้อยคำเหมือนที่เราพูดกับคนที่รัก ปลอบโยน ให้กำลังใจ เหมือนเราจะทำกับคนที่เราปรารถนาดีด้วยที่สุด คุยกับตัวเองทุกวัน บอกรักตัวเองเสมอ ให้กำลังใจตัวเอง ชื่นชมตัวเอง เมื่อเราทำแบบนี้เป็นประจำ ข้อความดีๆที่เราพูดคุยกับตัวเอง จะค่อยๆซึมลึกลงไปในจิตใจ ทำให้เราเป็นคนที่รักและเชื่อมั่นในตัวเอง ตอนนี้หลังจากฟังหนังสือเสียงบทนี้จบลง จงหลับตาแล้วพูดคุยกับตัวเองช้าๆว่า ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันเก่งมากๆกับทุกอย่างที่ผ่านมา และขอบคุณตัวเองมากจริงๆนะ แล้วค่อยๆลืมตารับรู้ถึงพลังบวกอิ่มเอมที่เอ่อล้นอยู่ตรงกลางใจเรา เพราะการคุยกับตัวเองบอกเราเสมอว่าเราคือเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง ฟังถึงตรงนี้ทุกคนคงเห็นภาพแล้วว่าฉันจะมีชีวิตที่ดี เป็นหนังสือที่ไม่เพียงช่วยให้เรามองชีวิตแบบเข้าใจตัวเองมากขึ้น แต่ยังเป็นเหมือนเพื่อนที่ให้กำลังใจในวันที่เรารู้สึกแย่ ถ้าคุณชอบหนังสือแนวให้กำลังใจ หรือกำลังมองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ หนังสือเล่มนี้เหมาะมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ